ตื่นตื่นตื่นงานเข้าเรามีวัคซีนพืชแล้ว เกษตรกรโชคดีกันอีกแล้วเพราะต่อจากนี้ไปปลูกพืชอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะเสียหายเพราะโรคต่างๆอีกแล้ว โรคภัยร้ายแรงมีอยู่ทั่วไปมากมายทั้งโรคของคนโรคของสัตว์และที่เป็นปัญหาหนักคือโรคของพืชที่เกษตรกรต้องต่อสู้กันมาช้านาน โรคเหี่ยว พืชเหี่ยวกำไรก็เหี่ยวตามโรคใบจุดฉุดต้นทุนสูงโรคโคนเน่าทำเอาเฉาทั้งเกษตรกรทั้งพืชแล้วไหนจะโรคอื่นๆอีกล่ะ คนก็ต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคแม้แต่สัตว์ก็ยังต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคแล้วพืชล่ะมีวัคซีนป้องกันโรคสำหรับพืชที่จะทำให้พืชไม่เป็นโรคบ้างหรือไม่ ใครจะเชื่อว่าเรามีวัคซีนพืช อีเรเซอร์วันผู้ทำลายเชื้อรานักฆ่าแบคทีเรียคาร์บอกซิลพลัสสารอินทรีย์อัจฉริยะหนึ่งเดียวในโลกที่กล้าท้าชนทุกโรคพืช อีเรเซอร์วันสารอินทรีย์ที่กระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชปลอดภัยจากโรคร้ายแรงและยังสามารถฆ่าบริเวณผิวนอกของพืชได้มากกว่า 99% หลังจากเชื้อโรคได้สัมผัสกับน้ำยาไม่เกิน 5 นาทีกำจัดและควบคุมโรคพืชได้รวดเร็วทั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไวรัสและสาหร่ายที่ทำให้เกิดโรคพืชบริเวณผิวนอก สำหรับยางพาราอีเรเซอร์วันยังทำให้ช่วยลดการติดเชื้อบริเวณหน้ายางหน้ายางอ่อนนุ่มเปลือกนิ่มทำให้กรีดหน้ายางได้ง่ายน้ำยางไหลดีคุณภาพน้ำยางข้นขึ้นประสิทธิภาพในคนเวลาเราผ่าตัดต้องปลอดเชื้อและให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันแผลอักเสบในพืชก็เหมือนกันถ้าติดเชื้อแบคทีเรียก็จะอักเสบแผลเน่าแผลเละใบดอกเหี่ยว คาร์บอกซิลพลัสสารอินทรีย์อาหารเสริมรักษาโรคพืชแก้ปัญหาพืชอ่อนแอและถูกเชื้อโรคเข้าทำลายช่วยให้พืชแข็งแรงและลดการติดเชื้ออย่างรวดเร็วเพิ่มผลผลิตอย่างได้ผลและปลอดภัย จำไว้พืชจะปลอดภัยจากโรคร้ายแรงทั้งจากเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราเราควรหาวัคซีนมาฉีดป้องกันไว้ให้พืชของเราก่อนที่โรคร้ายจะเข้ามาทำลายพืชของเรา วิธีใช้อีเรเซอร์วันสำหรับพืชทั่วไปใช้อัตรา 10-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นบริเวณที่ติดเชื้อให้ทั่วเมื่อพบกับการระบาดทุกๆ 7 วัน สำหรับยางพาราใช้อีเรเซอร์วันอัตรา 10 ซีซีต่อน้ำ 2 ลิตร ฉีดพ่นบริเวณหน้ายางทุกๆ 7-10 วัน ใช้ได้กับต้นยางทุกพันธุ์และต้นยางทุกช่วงอายุที่ให้ผลผลิตน้ำยาง วิธีใช้คาร์บอกซิลพลัสใช้คาร์บอกซิลพลัส 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เริ่มฉีดพ่นหลังย้ายกล้าปลูก 7-10 วันสำหรับป้องกันโรคและแมลงให้ฉีดพ่นให้ทั่วต้นทุกๆ 10 วัน หรือทุก 5-7 วัน เมื่อมีโรคระบาด และเร่งการงอกเมล็ดโดยจุ่มผลผลิตเกษตรนาน 10 นาที อย่าชะล่าใจ รีบทำประกันชีวิตให้กับพืชของท่าน ก่อนที่โรคร้ายของพืชทั้งหลายจะมาเยือน หากพืชติดโรค ผลผลิตเสียหาย ต้นทุนก็หายทั้งหมด กันไว้ดีกว่าแก้ เพื่อความมั่นคงในชีวิตของพืชและรายได้ของคุณ จ่ายหลักร้อย แต่ได้รับผลประโยชน์หลักล้าน สนใจสอบถามรายละเอียดได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โดยบริษัท organellelife Innovation จำกัด หรือโทร 084 880 9595 084 880 9595 organellelife รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ทำ เราคือผู้นำนวัตกรรมตัวจริง organellelife เราไม่ใช่ขายเพียงแค่สินค้า แต่เราขายนวัตกรรม